สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super X ยังโสดครับนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ชั่วโมง ระบบเต็มเล่มทะเบียนพร้อมครับ ตั้งรับโดย เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ Isuzu Deca โอ้เปิดบ่อใหญ่สมควรครับบ่อเก่า เพื่อเก็บกับน้ำในอนาคตใช้ประปาหมู่บ้านครับ ยังโสดน้องอยากเปิดนะเปิดอยู่ที่ หนึ่งสามเก้านะครับหรือว่าหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น ตามสภาพนะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรโอ้โหกีก็ยังเปรี้ยอยู่นะ มีปัญหาก็เรื่องโซ่ครับอาจจะบางหน่อย อย่างอื่นนั้นเต็มครับ เครื่องยนต์ไม่มีโหลด อ๋อ นี่ครับลงมาอยู่ข้างล่างเลย ทั้งรถไถทั้งรถดำ ช่วงล่างก็ใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สอง รถพร้อมลุยครับ ปัจจุบันรุ่น สิบเอ็ด ก็ใช้ ซี เจ เจ ครับนะ เค เจ็ด วี เนปเจสโก ตัวเดิน หนึ่งร้อยสี่ ก็ เนปเจสโก แล้วครับ ประกอบอยู่เมืองไทยนะครับ ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง อุตสาหกรรมเขมราชครับ สำหรับ kobelco ดูแลโดยอาริยะ ปัจจุบันเป็นรุ่น สิบเอ็ด ร้อยสี่ ครับแล้วก็ ร้อยสาม ร้อยสาม นี่ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ มิตซูบิชิ ร้อยสี่ ใช้อีซูซุ นะครับส่วน สองร้อย ใช้ ฮีโน่ครับ เป็น common rail สี่สูบนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม สองร้อย เอส เอ็ม อ้าวสามสองศูนย์น้องโอ้ ไหวไหม หลบเด้อหลบเด้อหมอ ไม่หลบนี่เหม็นนะ โอ้นี่ก็ ตัวนี้ เอฟ ดี นี่ ร้อยสิบเจ็ดนะฮีโน่ของนี้ เอามาแล้วพี่น้อง ไหวไหม สามร้อยยี่สิบสบายอยู่แล้วครับสองเพลา สบายสบายครับ เพราะว่าดินแข็งอยู่แล้ว เดี๋ยวตรงนี้จะชันหน่อยครับ อ๋อ รถไถก็ทำทางไป โอ้แต่เพลาเดียวก็ขึ้นยากเหมือนกัน ไปแล้ว อาศัยปาดครับปาด นะครับประปาหมู่บ้านจะหมดแล้วน้ำแห้งแล้ว ต้องเจาะลึกเข้าไปอีกพี่น้อง สนใจร้อยสี่ก็สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง Super X ครับ โอ้ ผมก็วิ่งข้างบนเลย ฝุ่นเยอะครับ ออกตัวไปแล้วร้อยสิบเจ็ดครับจะขึ้นไหวไหม ขึ้นบ่อไหวไหม โอ้คนตักไม่ได้หยุดเลยนะ เขาแกครับเองครับ ก็ร้อยสี่นะ Super X หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแล้วก็มี Mark Three น้อง Mark Three อยู่ประมาณสี่สิบ อ่าตั้งไว้สี่สิบห้าครับอ่ะ ต่อรอง มีอยู่คันหนึ่ง อ๋อ มาดูร้อยสิบเจ็ดครับ เอ๊ะแกยกเครื่องใหม่เปล่า เอฟหน้าหลังครับหกน็อตหน้าหลัง เดี๋ยวแอบดูเครื่องก่อน แต่เครื่องเดิมก็ร้อยสิบเจ็ดครับ นี่เหมือนจะเครื่องเดิมนะ เอฟ ดีคันนี้ แต่ว่าเฟืองท้ายได้ครับเกียร์ได้น่าจะเกียร์วางเกียร์ใหญ่นะ โอ้ผ่านครับผ่าน อ๋อ ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าตั้งรับ ก็ทำงานดีมากครับ เครื่องยนต์ไม่มีควันเลยนิ่งกิ๊ก มีความเร็วสูง สำหรับ Super X คันนี้ครับ ถึงแม้ชั่วโมงบินจะสูงหน่อยไม่ได้ปั่นนะไม่ได้ปั่นชั่วโมงนะพี่น้องชั่วโมงเดิมๆเลย นะครับ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ มีปัญหาแค่โซ่บางแค่นั้นเอง อย่างอื่นเต็มร้อยครับ โอ้ เจอดินอะไรขาวโบ๊ะเลย น่าจะทำจานได้เนี่ย ร็อกร้อยเก้าห้าตั้งรับครับ ปุ้งกีไม่มีสั่นคลอนนะ สีก็สีโกเบครับนะสีฟ้าหรือว่าสีมิ้นเนี่ยอ่ะ เต็มกล่องแหละ ร็อก หก เอช อี หนึ่งครับ โอ้ต้อง ต้องการปล่อยเพื่อเอาสองร้อยมาเนี่ยนะพี่น้องเพราะว่ามัน งานจะได้ออกเร็วครับนะงานจะได้ออกเร็ว ก็น่าจะจัดแน่นได้น้องนะครับ สำหรับ Super X ร้อยสี่อ่ะ มาดูร็อกหน่อย โอ้สบายมากครับ ตรงนี้มีชันนะ แต่ก็ slope ได้ดีครับ อ๋อสบายมาก อือหือก็จะถึง ก็จะถึงข้างบนนี่ก็ เอาเอาเอาเรื่องกันพี่น้อง อ๋อ เวลาหมดหมดเวลาน้องขอตัวก่อนร้อนมากครับตับจะแตกแล้ว สนใจร้อยสี่สิบ แอล ซี Super X ก็สอบถามได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ